เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนมกราคมในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภนั้น จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใคร ไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเอง นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอเปิดไพ่ในอดีตนะคะ ไล่เรียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตของชาวราศีพฤษภเช่นเคย มาดูกันที่ไพ่ใบแรกในอดีต กันเลย The Fool นะต่อมาด้วย 7 ไม้ Wheel of Fortune The Devil และก็ 10 เหรียญนั่นเองนะสำหรับไพ่ The Fool คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภนั้นนะคะ ในช่วงเยาว์วัยหรือในช่วงที่แบบคุณอายุยังไม่เยอะนะคะยังเป็นวัยรุ่นยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยชาวราศีพฤษภจะเป็นประมาณว่า เป็นคนที่ชอบ เดินทางท่องเที่ยว เป็นคนที่รักอิสระชอบความเจ้าสำราญลื่นเริงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือไลฟ์สไตล์ในช่วงอดีตที่ผ่านมาที่เป็นประมาณว่าถ้าคุณยังอายุน้อยๆอยู่อะไรเงี้ยก็ประมาณว่าคบกันก็ไม่ได้หวังที่จะจริงจังหรือแต่งงานกันเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรักที่เรื่อยๆหรือบางคนอาจจะเป็นกรณีของคนที่ ประมาณว่า รักสนุกแต่ไม่ผูกพันอะไรอย่างเงี้ยก็มีแบบนั้นเช่นเดียวกัน และนะคะสำหรับในอดีตที่ผ่านมาถ้าชาวราศีพฤษภนะคะมีความรักแล้วเกิดว่าคนรักมา control ชีวิตของคุณหรือมาจู้จี้จุกจิกหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามที่จะควบคุมชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ชาวราศีพฤษภรู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกแบบไม่มีอิสระกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วก็ไปกันได้รอดยากมากๆต่อมาเป็นไพ่7ไม้สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์ก็รู้สึกได้ว่าชาวราศีพฤษภนั้นมีความขยันขันแข็งอยู่ในตัวเองค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เป็นคนที่ทำแล้วก็ลงมือปฏิบัติด้วยตนเองไม่ได้หวังพึ่งพาใครเลยอันนี้ถือว่าเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆนะคะในทั้ง12ราศีเนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นชาวราศีพฤษภที่มีความอดทนค่อนข้างสูงจะทำอะไรสักอย่างก็ทำด้วยตนเองด้วยความบากบั่นด้วยความแบบอดทนนะแล้วอีกหนึ่งอย่างในเรื่องของความรักเช่นเดียวกันคุณไม่ชอบความเปลี่ยนแปลง หรือการเปลี่ยนแปลงสมมุติว่าคนรักเจ้าชู้หรือว่าอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนะคะแม้ว่ามันจะเป็นในอดีตนะคะคุณก็ยังรู้สึกว่ามันมีประสบการณ์ที่มันเลวร้ายในเรื่องนั้นอยู่จึงทำให้ชาวราศีพฤษภหลายคนจึงยังครองโสดอยู่จนถึงปัจจุบันก็ได้อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของการกลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะบางทีคุณคิดว่าความรักตอนนั้นมันสมบูรณ์แบบมันดีอยู่แล้วมันไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่พอวันหนึ่งมันเปลี่ยนแปลงปุ๊บอะไรเงี้ยโดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเนี่ยทำให้ชาวราศีพฤษภหลายคนเนี่ยช็อกได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นชาวราศีที่ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะชอบการที่ทำอะไรสิ่งเดิมๆซ้ำๆได้ซักๆโดยที่ไม่เบื่ออะไรถ้าเป็นราศีอื่นๆเนี่ยเบื่อตายแล้วนะ โอเค ต่อมาเป็นไพ่ Wheel of Fortune ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาในเรื่องของใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะจะ เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยช่วงนึงแล้วอาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นนะคะได้ยาดีได้หมอดีมากยิ่งขึ้นนะตามลำดับดีวันดีคืนอะไรอย่างเงี้ยเป็นโมเมนต์ประมาณนั้นด้วยก็ได้นะและอีกอย่างหนึ่งในโชคชะตาความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงแรกคุณอาจจะพลัดพรากจากคนที่คุณรักหรือจำเป็นที่จะต้องแยกย้ายกันไปหรือเลิกลากันไปแต่คุณเชื่อไหมว่าถ้าคุณเป็น คู่รักกันบุพเพสันนิวาสกันยังไงคุณสองคนก็จะได้กลับมาคบกัน กลับมารักกันเหมือนเดิมนั่นเองอันนี้คือกงล้อแห่งโชคชะตานั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Devil เป็นไพ่ประจำราศีมังกรนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้เป็นไพ่ปีศาจนะ แล้วก็ เป็นไปได้สูงว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภเคยเจอหรือมีประสบการณ์ที่เลวร้ายกับคนที่เจ้าชู้มาแล้วเคยมีแฟนเจ้าชู้ทั้งเที่ยวทั้งดื่มทั้ง ชอบงานลื่นเริงหรืออะไรก็ตามมันเกี่ยวกับการที่แบบ คือเขาเจ้าชู้อะถ้าจะเรียกได้ง่ายๆอาจจะเป็นคาสโนวาคาสโนวีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยในบุคลิกของเขาแล้วบางทีความรักครั้งแรกนะมันเหมือนว่าเจอกันต้องตาต้องใจแล้วก็ spark รักแล้วก็รักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรักที่แบบรวดเร็วจนเกินไปแล้วก็บางทีมันอาจจะมีความหลงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นหลงในคารมหลงในเสน่ห์ของเขาได้ง่ายๆจึงตกหลุมพรางหรือมีการคบหากับคนคนนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่คุณเคยเจอว่าในอดีตฉันก็เคยคบกับคนเจ้าชู้มานะแบบนั้นแบบนี้เคยเจอกับคนที่แบบ นี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อมาเป็นไพ่10เหรียญใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่า ทั้งในเรื่องของการเงินหรือบางคนนะคะอาจจะเก็บเงินเป็นเงินสดเนี่ย ไม่ค่อยได้แล้วก็อยากจะเก็บในรูปแบบของไปซื้อที่ดินไว้ไปซื้อทองไปซื้อเพชรไปซื้อสิ่งของที่มันมีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งเราก็สามารถขายได้เป็นเงินได้แต่ว่าชาวราศีพฤษภถ้าจะเก็บเป็นรูปแบบของเงินสดเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บยากอยู่พอสมควรนะแล้วในอดีตที่ผ่านมานะคะรู้สึกว่ามีผู้ใหญ่ อาจจะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้มีโอกาสได้รับมรดกก็ได้นะอันนี้คือมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเลยสำหรับชาวราศีพฤษภ นะคะเพราะมันไพ่เหรียญเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะบางทีมีการแบบ แต่งงานคบหาดูใจกับคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะ ก็ได้เช่นเดียวกันนะโอเคนี่ก็คือในอดีตของชาวราศีพฤษภนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟนะคะราศีมังกรราศีธาตุดินค่ะ ต่อมานะก็จะเป็นไพ่ในปัจจุบันให้กับชาวราศีพฤษภนะว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันของคุณบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกในปัจจุบันคือ Judgment 1 เหรียญ The Chariot แล้วก็ต่อมาด้วย Page of Wands แล้วก็ใบสุดท้าย9ดาบนั่นเองนะ โอเคสำหรับไพ่ Judgment ในปัจจุบันของคุณนั้นนะคะบางคู่เนี่ยมีการมาอยู่ด้วยกันคบหาดูใจกันแล้วก็มาย้ายมาอยู่ด้วยกันนะคะเขาเรียกว่าเป็นการอยู่ด้วยกันก่อนแต่งเนี่ยมีหลายคู่เลยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของยุคสมัยนี้นะคะเพราะว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปคนมาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก่อนแต่งนั่นนี่มันก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วในยุคนี้นั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางคนบางคู่ก็มีการคบหาดูใจกันแต่สถานะความสัมพันธ์เราไม่แน่ชัดเราไม่รู้ว่าเราสองคนนั้นคบกันในฐานะอะไร นะแต่ในช่วงปัจจุบันจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะคือจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพร้อมที่จะพูดคุยแล้วก็ระบุไปเลยว่าเราจะเป็นอะไรกันจะเป็นแค่คนคุยนะจะเป็น เพื่อนกันจะเป็นแฟนกันไปเลยหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Pentacles เป็นไพ่หนึ่งเหรียญที่มีความโชคดีในเรื่องของการเงินแน่ๆนะคะในช่วงปัจจุบันของชาวราศีพฤษภบางคนมีความโชคดีในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมีโอกาสที่จะได้รับลาภลอยหรือว่าได้มี เงินฟลุกๆเข้ามานะให้กับชาวราศีพฤษภ มาเป็นก้อนเลยเงินก้อนนี้บางคนถ้ามีการไปลงทุนอะไรไว้นะคะคุณจะได้กำไรเป็นที่น่าพึงพอใจอย่างแน่นอนหรือบางคน ถ้าช่วงนี้มีการประกาศขายที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้รับค่าคอมมิชชั่นหรือมีโอกาสที่จะขายที่ดินได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะคือมันเป็นสิ่งของมีค่าแล้วก็เป็นเหรียญที่บอกให้ชาวราศีพฤษภรู้ว่ามันมีความโชคดีอยู่ในนั้นด้วยนะคะต่อมาเป็นไพ่ The Chariot ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีกรกฎนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกรกฎอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันแต่อาจารย์อยากจะบอกว่าในเรื่องของอารมณ์ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยในช่วงนี้อาจจะหงุดหงิดง่ายมากนะคะในช่วงนี้ควรปรับอารมณ์ของตัวเองให้ทันด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะใครที่คบหาดูใจกับชาวต่างชาติอยู่ในช่วงนี้มีโอกาสนะว่าเขานั้นจะมี plan ที่จะเดินทางจากประเทศของเขามาเยี่ยมเยียนคุณที่ประเทศของคุณก็ได้มีการเดินทางเกิดขึ้นเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เกี่ยวกับคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ย คือจากทั่วทุกมุมโลกเลยก็ได้นะสำหรับไพ่ The Chariot แต่ไพ่ The World นั้นอาจจะ ใหญ่ขึ้นมาอีก step นึงหน่อยแต่อันนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันนั่นเองนะคะหรือตรงกันข้ามชาวราศีพฤษภมีแผนที่จะเดินทางไป ต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศไปเยี่ยมเยียนแฟนคนรักสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะถ้าใครมีความคาดหวังว่าอยากจะไปหรือเขาจะมาหาคุณอะไรอย่างนี้ต่อมา Page of Wands นะสำหรับชาวราศีพฤษภคนใดที่คบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองในช่วงนี้นะคะถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าตัวคุณนะเขามีความรับผิดชอบในตัวเขาค่อนข้างสูงเลยมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไปในกรณีนี้มีความรับผิดชอบในการเรียนในการทำงานถ้าเขาทำงานแล้วอ่ะ เป็นโมเมนต์ประมาณนั้นคนคนนี้มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนมากๆและแถมเขาเป็นคนเก่งฉลาดหรือว่าเรียนเก่งเลยก็ได้ถึงระดับ top ถึงระดับเกียรตินิยมอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับไพ่ใบนี้นะ ต่อมา เป็นไพ่9ดาบนะคะสำหรับในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภไพ่ใบสุดท้ายนี้คือความ คิดมากวิตกกังวล จิตตกแล้วบางทีอาจจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นนอนไม่หลับได้นะคะบางคนนี่ความเครียดมาทันทีเลยนะคะดับไฟหัวถึงหมอนแล้วมันมีเรื่องให้คิดตลอดอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่ามีปัญหาในเรื่องของการนอนหรือเปล่าในช่วงนี้ขอให้ชาวราศีพฤษภขอให้ เขาเรียกว่าอะไรอย่าเครียดจนเกินไปเพราะมันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมของคุณทั้งหมดทั้งต่อสุขภาพจิตทั้งต่อสุขภาพร่างกายของคุณเองอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องดูให้ดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะนะแต่คุณค่อนข้างคิดมากนะในช่วงนี้บอกไว้เลยแล้วก็บางทีคุณอาจจะมีอาการของการปวดหัวไมเกรนบ่อยๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะหรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพทำให้คุณเครียดในเรื่องของสุขภาพของคุณเองนะคะเป็นนั่นเป็นนี่คนในครอบครัวไม่สบายป่วยนั่นป่วยนี่อะไรเงี้ยคุณอาจจะมีเรื่องให้คิดแบบนี้ด้วยได้เช่นเดียวกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างกันคนที่เป็นรักทางไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะ คิดมากวิตกกังวลนะคะก็บางทีอาจจะมีความคิดถึงเขาบ้างแหละเป็นห่วงเขาบ้างแหละกลัวเขาจะนอกใจบ้างแหละหรือเป็นความรักทางไกลที่จะต้องใช้ความอดทนนั่นเองนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินราศีกรกฎราศีธาตุไฟและราศีธาตุลมค่ะ ต่อมานะก็เป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ก็คือในเดือนมกราคมของชาวราศีพฤษภนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนั่นเองนะคะ มาดูกันที่ไพ่ใบแรกเลย1ดาบ King of Cups The Fool The Devil แล้วก็ต่อมาด้วย The Moon นั่นเองนะคะนี่คือไพ่ Major Arcana ทั้ง5ใบเลยนะมาดูใบแรกกันเลยนะ Eight of Swords ความตั้งใจความมุ่งมานะอุตสาหะความพยายามนะคือชาวราศีพฤษภจะทำอะไรก็ตามใครหรือคนรอบข้างจะมาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำของคุณนั้นได้ยากมากๆคุณจะไม่ยอมเปลี่ยนเพื่อใครทั้งนั้นคุณคิดว่าตัวคุณทำดีที่สุดแล้วแล้วก็จะทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะจึง อาจารย์มองว่าชาวราศีพฤษภมีมุมบางอย่างที่ค่อนข้างดื้ออยู่ในตัวเองหรือบางคนค่อนข้างที่จะดื้อเงียบด้วยซ้ำไปนะคะอยู่ในตัวของตัวคุณเองนี่แหละนะ บางทีจึงทำให้คุณรู้สึกว่ามีความทะเยอทะยานในตัวเองค่อนข้างสูงนะบางทีอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างบางคนสร้างปัญหาให้กับชาวราศีพฤษภอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเป็นคนที่พยายามที่จะ ให้กำลังใจตัวเองพยายามที่จะคิดว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราจะทำนั้นมันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนหรืออะไรเงี้ยคนรอบข้างจะพูดยังไงจะ ห้ามจะเบรกยังไงก็เปลี่ยนใจชาวราศีพฤษภไม่ได้ อันนี้ค่อนข้างที่จะมั่นคงแน่วแน่ตั้งใจอยู่พอสมควรไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะจนกว่าจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่แบบ คือแบบจะเปลี่ยนค่อนข้างยากอ่ะเป็นราศีที่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนการกระทำเนี่ยค่อนข้างยาก เพราะว่าอะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนแบบฉับพลันเลยอะไรเงี้ยแทบช็อกนะ เพราะว่าเป็นชาวธาตุดินอยู่แล้วด้วยเนาะ ต่อมาเป็นไพ่ King of Cup ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีพฤษภนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณ หรือเขามีบุคลิกที่มีความอบอุ่น หรือมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวของเขาค่อนข้างสูง จากบุคลิกที่ดูจากตัวในไพ่นะคะ คือเขามีความ เจนเทิลแมนอบอุ่นนะคะ ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการกิน หรือบางทีเขาอาจจะชอบทำอาหารนะคะ service ให้กับคุณได้กินอยู่บ่อยๆ หรือพาไปกินนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันนะ อีกมุมหนึ่งผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะ เวลาที่คุณมี moment อยู่กับคนรักหรือมีความรักเนี่ย คุณจะเป็นผู้ชายที่อบอุ่น ดูเป็นผู้ชายที่ต้องการดูแล protect คนที่คุณรักนะ จะเป็น moment ประมาณนั้น แล้วคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของความรู้สึกมากๆนะ บางทีอาจจะทำให้ คุณนั้นแบบ ถ้าคนรักทำให้คุณเสียความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย ชาวราศีพฤษภผู้ชายอาจจะเสียใจง่ายหน่อยนิดนึงในช่วงนี้ เพราะว่าคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องความรู้สึกไงนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าถ้ารักใครชอบใครช่วงนี้คุณก็เอาใจใส่ดูแล take care ให้ความอบอุ่นเขาได้เป็นอย่างดีนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Fool ใบนี้นะคะ คืออยากจะบอกว่ามีความเจ้าสำราญรักความสนุกสนานนะคะ บางทีอาจจะใช้ชีวิตประมาทเลินเล่อไปบ้างสำหรับชาวราศีพฤษภใครที่แบบอายุยังน้อยๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะใช้ชีวิตแบบนี้จะเป็นคนที่ยังไม่ค่อยจริงจังกับความรักสักเท่าไหร่นะ ก็ไปเรื่อยๆก็แล้วกัน บางคนก็อาจจะเป็นกรณีของ รักสนุกแต่ไม่ผูกพันนะ อะไรจะมีโมเมนต์ประมาณนั้นด้วย แล้วก็ชอบการเดินทางเป็นพิเศษด้วยในช่วงนี้ แล้วก็ไม่ชอบให้แฟนหรือคนรักนั้นมา control ชีวิต หรือมา ควบคุมชีวิตคุณทำอย่างนั้นนะ ทำอย่างนี้นะ อะไรเงี้ย จะไม่ชอบ นะ แต่ถ้าอาจารย์รู้สึกว่าการที่คุณเดินทางบ่อยๆ หรือการที่คุณใช้ชีวิตแบบชิลๆแบบนี้ บางทีอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบเฉื่อยช้าลงนิดนึงนะคะ ตัดสินใจอาจจะช้าแหละนะคะ การที่ทำอะไรอาจจะประมาทเลินเล่อได้ง่าย อาจจะ ผิดพลาดได้ง่ายจากการที่ชิลๆหรือประมาทอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Devil ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกชาวราศีพฤษภว่าคุณเคยคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีมังกรอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือเรื่องที่หนึ่งอาจารย์ที่อยากที่จะเตือนชาวราศีพฤษภก็คือในเรื่องของการที่จะคบหาดูใจกับใครควรที่จะดูให้ดีๆมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ เจ้าชู้หรือเคยเจ้าชู้มากๆมาแล้วนะคะยังไม่ทิ้งลายก็ยังอาจจะมีหลงเหลืออยู่บ้างอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะบางทีชาวราศีพฤษภถ้ารักใครชอบใครช่วงนี้ขอให้ใช้ความรักจริงๆไม่ได้ใช้ความหลงนะคะกรุณาแยกให้ออกระหว่างความรักกับความหลงนะคะเพราะว่าถ้าคุณแยกไม่ออกปุ๊บพอวันนึงคุณแบบ ความรักมันอาจจะทำให้คุณตาบอดได้นะอันนี้ถือว่าเป็นการเตือนจากอาจารย์ก็แล้วกันโดยเฉพาะคนโสดชาวราศีพฤษภนั่นเองนะคะ นะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเตือนนะคะบางคนอาจจะมีการคบหาหรือ ดูใจกับคนที่แบบทั้งเจ้าชู้ทั้งดื่มทั้งเที่ยวทั้งเจ้าชู้ มัวเมาทั้งอะไรก็ตามมันเหมือนแบบตัดกันไม่ขาดมันเหมือนว่าจะเลิกก็เลิกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าการที่คุณสองคนเคยทำกรรมร่วมกันเอาไว้จึงได้มาเจอกันนะคะทำให้กลายเป็นคู่กรรมกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะมีอีกกรณีหนึ่งเกิดขึ้นนะคะ นะขอให้แยกให้ออกนะระหว่างความรักกับความหลงต่อมาเป็นไพ่เดอะมูน ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าคุณค่อนข้างที่จะเครียดนะ มีความเครียดสะสมในตัวเองค่อนข้างเยอะ ภายนอกคุณอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยกับคนอื่นดูมีความสุขแฮปปี้แต่ภายในหรือว่ากลับมาอยู่กับตัวเองปุ๊บคุณจะเครียดคุณจะมีเรื่องให้คิดเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ย ยิ้มให้คนทั้งโลกร้องให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นโมเมนต์ประมาณนั้นด้วยและในช่วงนี้คุณไม่ควรเครียดอะไรบ่อยๆจนมันเป็นความเครียดสะสมแล้วสารเคมีในสมองอาจจะมีปัญหาได้นะคะเพราะว่ามันจะนำไปสู่ถึงโรคแพนิคก็ได้โรคไบโพล่าก็ได้หรือว่าจะเป็น โรคซึมเศร้าหรือ เกี่ยวกับ mental health อะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะนี่ก็ต้องระวังในเรื่องความรักเช่นเดียวกันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าคบหาดูใจกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือไม่สามารถที่จะเปิดตัวได้อาจจะเป็นเพราะว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นมีเจ้าของอยู่แล้วหรือไม่หรือมีตัวจริงอยู่แล้วนะคะจึงแบบ คบกันแบบลับๆเป็นคนในความลับหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนในกรณีของน้ำลดแล้วตอผุดนะคะบางทีความลับนะคะที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นชาวราศีพฤษภหรือความลับของคนรักของชาวราศีพฤษภนั้นซ่อนเอาไว้นานแล้วก็ พอเวลาวันหนึ่งน้ำลดตอมันก็ผุดแล้วก็วันหนึ่งความลับอาจจะเปิดเผยได้นะคะ ความลับไม่มีในโลกเนี่ยมันอาจจะเป็นความจริงก็ได้นะที่เขาว่านะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนมกราคมของชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีธาตุน้ำนะคะอาจจะธาตุลมนี่ค่อนข้างเยอะหน่อยนะ ต่อมาขอสรุปไพ่นะให้กับชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนมกราคมนะคะใบแรก6เหรียญ5ดาบแล้วก็5ไม้นั่นเองนะสำหรับไพ่5เหรียญ คือใบนี้ความรักบางทีมันเกิดขึ้นหลายๆโมเมนต์เกิดขึ้นในหลายๆปัจจัยบางทีถ้าชาวราศีพฤษภคบหาดูใจกับใครแล้วมันเป็นความรักที่แบบบางทีคุณรู้สึกแล้วก็สัมผัสได้มันไม่ใช่ความรักแบบ 100% มันมีอาจจะมีในการเอื้อผลประโยชน์อะไรบางอย่างหรือเขารู้ว่าเรามีผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ที่เขานั้นเข้ามาในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะบางทีชาวราศีพฤษภ อาจจะเป็นคนที่แบบเป็นฝ่ายให้ให้ให้ฝ่ายนั้นก็รับรับรับอย่างเดียวหรือนะคะตรงกันข้าม เขาเป็นฝ่ายให้คุณและคุณก็เป็นฝ่ายรับอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกของการที่มันมีผลประโยชน์มันมีในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่าความรักด้วยซ้ำไปอันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆด้วยนะคะแล้วอย่าลืมว่าในช่วงนี้จะมีคนมาพูดกับคุณแบบ เหมือนท่าทางว่าอยากจะมายืมเงินหยิบยืมเงินทักมายืมเงินอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีพฤษภอาจจะหงุดหงิดหน่อยในช่วงนี้นะคะหรือบางคนอาจจะยืมเงินไปแล้วก็ หนีหายไปห่างหายไปทวงถามก็อาจจะล่าช้านะในช่วงนี้อาจารย์บอกเลยนะ แล้วใบต่อมาคือไพ่5ดาบ ความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณนะคะเป็นความรักความสัมพันธ์แบบ toxic แบบนี้นะคะขอให้ทำใจเอาไว้ระดับหนึ่งเพราะว่าความรักแบบนี้มันไม่ยั่งยืนวันใดวันหนึ่งถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทนไม่ได้มันก็ต้องจบกันอยู่ดีนะคะ สัญญาณแรกคือ 1 เวลาทะเลาะกัน เขามักที่จะอยากเอาชนะคุณหรือแนบแนมคุณประชดประชันคุณตลอดเวลา ความรู้สึกแบบนี้จะทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกอึดอัด นะอยู่กันไปก็คงไม่มีความสุขหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กรณีที่2นะคะสัญญาณที่2คือบอกว่า เขาเป็นคนที่ไม่ยอมคนไม่ยอมลงให้คุณก่อนบางทีถ้าเขารู้ว่าเขาผิดเขาก็เฉยๆไปเพราะไม่กล้าพูดว่าขอโทษเพราะว่ากลัวเสียหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วสัญญาณที่3เขาเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรค่อนข้างที่จะมีอีโก้ในตัวเองหรือเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาคิดเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำมากจนเกินไปบางทีคุณอาจจะบอกอาจจะแนะนำอะไรดีๆให้เขาเขาก็ไม่ฟังซะอย่างนั้น ความรักแบบนี้มันเป็นความรักที่มันยากต่อการสานสัมพันธ์มากๆนะ ต่อมาคือไพ่5ไม้สำหรับไพ่ใบนี้มีความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกันกับ กลุ่มคน กลุ่มหนึ่งอาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทกลุ่มที่ทำงานหรืออาจจะทะเลาะกันกับคนภายในครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกลุ่มได้เหมือนกันนะคะจะทำอะไรความคิดการกระทำอะไรมันดูขัดแย้งกันไปหมดในช่วงนี้จะเป็นแบบนี้จะไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณหรือเขาก็จะคิดว่าคุณไม่ได้ดั่งใจเขาเช่นเดียวกันนะคะบางที การกระทำบางอย่างนะคะ คุณอาจจะไม่พอใจคนรอบข้างที่เขาทำแบบนั้นแล้วคนนั้นเขาอาจจะไม่พอใจที่การกระทำของคุณที่ทำแบบนั้นออกมามันจะขัดแย้งกันในช่วงนี้จะทำอะไรก็ตามมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่นะคะขอให้คุณทำใจไว้ก็แล้วกัน นะความรักก็ค่อนข้างที่จะ ยุ่งยากนะคะบางทีอาจจะเกิดในเรื่องของคนที่ทำให้เราเข้าใจผิดนะคะทำให้เราเข้าใจกับแฟนผิดหรืออะไรก็ตามอันนี้ก็ต้องอยู่ในสติค่อนข้างเยอะนะ โอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ